ปิดจบครึ่งแรกของปีดัชนีหุ้นไทยตลาดหุ้นประเทศไทยบอกตรงๆหมดแรงซื้อรั้งท้ายกันเกือบจะที่สุดของโลกแล้วมั้งเพราะอะไรฮะตั้งแต่ต้นปีลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งทิ้งหุ้นไทยสะบั้น แปดหมื่น ล้านสารพัดปัจจัยหุ้นไม่ perform เศรษฐกิจก็อยู่ในรูปแบบโลกเก่า หมดเลยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
ปิดจบครึ่งแรกของปีดัชนีหุ้นไทยตลาดหุ้นประเทศไทยบอกตรงๆหมดแรงซื้อรั้งท้ายกันเกือบจะที่สุดของโลกแล้วมั้งเพราะอะไรฮะตั้งแต่ต้นปีลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งทิ้งหุ้นไทยสะบั้น แปดหมื่น ล้านสารพัดปัจจัยหุ้นไม่ perform เศรษฐกิจก็อยู่ในรูปแบบโลกเก่า หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับตลาดหุ้นไทยนะปิดจบในช่วงของครึ่งแรกของปีนี้ไปเมื่อวานนี่นะฮะก็คือ สามสิบ มิถุนายนดัชนี SET Index นี่นะครับจอดที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้าจุดห้าหก จุด นี่คือดัชนีที่จอดนะฮะเพราะฉะนั้นนับกันตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนครึ่งแรกของปีนี้ดัชนีหุ้นไทยให้ผลตอบแทนเท่าไหร่รู้ไหมฮะปิดตาไว้และตอบเลย ยี่สิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ติดลบ ต่อให้เป็น หก เดือนสุดท้ายจนกระทั่งถึงนะก็ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็ครึ่งปีเหมือนกันถูกไหมฮะต่อให้เป็น สาม เดือนสุดท้ายก็คือนับไตรมาสที่ สอง ไตรมาสเดียวยังลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านผู้ชมครับและนอกจากนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่กลายเป็นคำว่าเมินการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนี่นะฮะเราจะเห็นอีกสัญญาณหนึ่งในครึ่งแรกของปีนี้ที่นักลงทุนต่างประเทศนั้นไม่สนหุ้นไทยเลยเมินหุ้นไทยเลยทิ้งกันอย่างชนิดที่เงินเป็นน้ำเพราะการขายสุทธิของหุ้นไทยต่อเนื่องในช่วงครึ่งแรกของปีนี้สะสมถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทหลากหลายปัจจัยเลยนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นไม่อยู่ในสายตาการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศเลยนะฮะแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าเนี่ยถ้าเราไปถอยดูนะฮะเนี่ยอย่างมกราคมเห็นไหมฮะนักลงทุนต่างประเทศขายเดือนมกราคมเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทกุมภาพันธ์ปีนี้นักลงทุนต่างประเทศขาย หกพันหกร้อย ล้านบาทมีนาคมขายอีก สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทโอ้ยคือหนักๆทั้งนั้นคือมีนาคมนี้ขายแรงมากเลยนะจบสามเดือนแรกเนี่ยแสดงว่านักลงทุนต่างประเทศจบสามเดือนแรกเนี่ยขายหุ้นไทยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทนะฮะพอเข้าเมษายนต่างชาติขายหุ้นไทยอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทพฤษภาคมขายอีก หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วก็จบมิถุนายนขาย แปดพัน ล้านบาท คือไม่มีเดือนไหนไม่ขายสุทธิเลยฝรั่งขายหกเดือน straight หมดเลยนะฮะแล้วก็เกือบ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทเข้าไปแล้วนะฮะสาเหตุที่ตอนนี้นักวิเคราะห์ก็เริ่มวิเคราะห์กันใหญ่นะฮะว่าทำไมหุ้นไทยเนี่ยหมดเสน่ห์นะครับไล่แฟนมาจีบนักลงทุนเมินถอยแล้วก็หุ้นก็ตกต่ำระเนระนาดดัชนีก็มีแต่สารวันเตี้ยลงนะฮะคือบางคนถึงก็พูดเลยนะฮะซื้อหุ้นราคาถูกก็ถูกต้องซื้อหุ้นหุ้นราคาต่ำก็ใช่แต่ถ้าหุ้นสองตัวนั้นเป็นหุ้นอนาคตมืดมนก็ไม่รู้จะซื้อทำไมนะครับแล้วดูสิครับนักวิเคราะห์ก็เริ่มวิเคราะห์กันเลยว่าหนึ่งขณะนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยอยู่ในช่วงที่ขาลงอย่างชัดเจนปีนี้ทุกสำนักลดเป้า จี ดี พี ทั้งนั้นไม่ว่ามาลัยหอการค้าไทยไม่ว่า เค เค พี Research ไม่ว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีก็ลดเนี่ยนะฮะมีแต่แบงก์ชาติเท่านั้นแหละก็สวน ส จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดมาสี่สำนักนั้นต่ำต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ กันหมดเลยนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าตับจากนี้ไปจะมีแต่ปัญหาปัจจัยทางการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเป็นปัจจัยที่กลัวมันมากเลยนะฮะเพราะเนื่องจากว่าสถานะทางการเมืองตอนนี้รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ดำเนินมาครบได้ครึ่งทางแล้วสองปีและเช้าวันนี้ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับเรื่องของคณะรัฐมนตรีหน้าตาใหม่ป้ายแดงออกคลอดมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะฮะก็จากนี้ไปก็จะมีความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นซุ้มเสียงปริ่มน้ำไม่ว่าจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของความไม่พอใจเกิดมีการชุมนุมประท้วงกับกรณีของกัมพูชาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เลยทำให้ปัจจัยการเมืองตอนนี้สอดแทรกเข้ามาเป็นตัวถ่วงน้ำหนักของดัชนีหุ้นไทยมากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับดังนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าและในช่วงของไตรมาสที่สองเราจะเห็นนะครับว่าดัชนีหุ้นไทยนั้นปิดหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดด้วยและมาลงต่ำสุดในรอบกว่าห้าปีอีกต่างหากนี่คือผลงานที่จะบอกว่าไงดีฮะ หุ้นไทยป่วยไม่รู้ฟื้นบอกประมาณนั้นก็ได้นะครับหรือหุ้นไทยปวดป่วยไม่รู้ลมมันจะฟื้นกันเมื่อแบบไหนอะไรยังไงนะฮะนี่แหละครับก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถามท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยนะ เอาเลยนะฮะ มีสิทธิ์โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อหรือไม่เชื่อส่ง ถามท่านผู้ชมแล้วฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยนะครับมีโอกาสที่ปีนี้จะโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อครับถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมาเลยนะครับ